หวัดดีจ้า มาพบกับบ้านเต็งตองอีกแล้วจ้า นี่เสนอเมนูพี่น้อง เมนูตำถั่วตำถั่วนี่จ้าพริกสองเม็ด น้ำตาล ไม่ต้องใส่หลายใส่พอแต่มัก ผงนัวใส่พร้อมก็ตำพริกเลยปั๊บ กระเทียมหมด ตำพริกให้แหลกกันเลยจ้า นี่จ้า นี่ถั่วเฮา ถั่วแหล่ ถั่วปีเพื่อถั่วปี มักพี่น้องมักมักกินตำถั่วปีเนาะตำแล้วใส่บักกอก หนามันเนาะแซ่บๆ ตำถั่วปีแซ่บๆนี่พี่น้อง กับไก่อบไก่ไว้สองน่อง เสียงดังวะเสียงดังฟังชัด อ่ะเตา เดี๋ยวก่อนหาหมองว่างก่อนพี่น้อง ที่มันดังว่าดังยังดอก ครับเขียง <laughs> ตำแหลกจังหน่อยก่อนมันจะบ่ได้หยาบหลาย อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้า มะกอก <coughs> เดี๋ยวเด้อกินหนักไปเด้อพี่น้อง ชึบอ่ามะเขือเทศ มะเขือเทศ บักนาวบักนาวมีบ่น้อเดี๋ยวไปมองบักนาวในตู้กันบัดนี้พอดีเลยบักนาวมีพอดีเลย บ่ใส่หลายดอกจ้ะเพราะว่าเราใส่บักกอกไปดอกบักใหญ่ดอกบักกอกเนื้อหลายๆกอกเนื้อหลาย ปลา คนเจ้าที่ ปลาร้า หนึ่งทัพพี พอดีนัวละจ้ะ ตำกะกะเลยถั่ว ถั่วมันถั่วกำหนึ่งเนาะกำละสิบบาทซื้อมา ก็พอดี ได้เลย บะเลงแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องตำบักกอกไปกระจายก่อนจ้า บ่ต้องซิมเด้อจ้า เพราะว่า อ่า เราขาประจำในการตำส้มตำจ้ะ กินประจำ กลับต่างจังหวัดก็กินส้มตำ กินกับข้าวก็กินส้มตำ จ้า ถั่วแหล่ถั่วแหล่ ถั่วแหล่มักถั่วแหล่ถั่วปีนะถั่วปีบ้านเรา ถั่วปีบ้านเนาะ อืม ขูดคัก อื้อหือหอมบักกอกพี่น้องถั่วแหล่ใส่บักกอก จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากอ่าเป็นกำลังใจให้บ้านเต็งตอง ชาแนลเด้อจ้าเด้อเวลาไลฟ์สดจ้า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป กลางเว็นกะก็มีอยู่จ้าบ่เป็นบ่นี่ปานใดดอก กลางเว็นบ่ฮู้ว่าเวลาใด เอาสะดวกขึ้นเลย ขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝาก ส้มตำถั่วแหล่ถั่วปีบ้านนี่เด้อ แค่นี้ล่ะจ้า สิว่าสิอยากกินนำเราเด้เนาะ ไก่ทอดจ้า กินกับไก่อบเอาจ้าบ่ทอดเพราะว่าลูกไออยู่ เลยอบเอาจ้า บักกอกบักกอก บ๊ายบายจ้า